หุ่นใดฮะ
ไปมันได้ก็
นี่เอาใบตรงนี้ใบตรง
ไปมา มามามา เดี๋ยวลงนี่เลยนี่
พอแล้วพอแล้วยันเราเดียวอย่างเงี้ย
พอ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 
เออ <laughs> ให้เอามางามอยู่ที่ข่อยสั่งฮะเพิ่มฮะ
เออก็ยังขนาดไหนคือกันนั่นแหละคล้ายๆกัน
อ่า บ่
นี่แหละ
อ่าไว้นี่แหละ
เอาตัวนี้ออกก่อนก็ได้เลย
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุขคนเด้อบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนวนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมมื้อนี้ก็เปิดคลิปอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะโดย อ่ะมื้อนี้ก็ทางสนวนกาสิมา แจ้งข่าวดีสำหรับตัวเองละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือทางสาวนวลกาไป อ่าซื้อบงกบหรือว่า บานประตูเนาะพี่น้องเนาะอ่าประตูปองเยี่ยมประตูใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่าก็เบิดหลายพอสมควรอยู่เนาะ โดยอ่ะ ทางเบิดทางมวลเนาะพี่น้องเนาะจำนวนเงินทาง ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือเข้ามาเนาะจำนวนเงินก็ ห้าพัน บาทพี่น้องเอ้ย ทางสนวนก็เพิ่มเติมใส่กับบ่หลายปานใดเนาะโดย เกือบ เกือบพันละพี่น้องเนาะเกือบพันที่ว่าเติมใส่ เพราะว่าเกือบ หกพัน บาทเนาะ อ่าเพราะว่าเป็นเงินกีบก็ตกอยู่ อ่าสามล้าน สามล้านเจ็ดแสนพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งหมดทั้งมวลก็สามล้านเจ็ดแสน เพราะว่าประตูน้อยก็สี่อ่าประตูน้อยก็หกพี่น้องเอ้ยอ่าบงกบก็สองประตูใหญ่ก็สองอ่าบานประตูใหญ่ก็สองเนาะ รวมแล้วก็เปิดหลายพอสมควรพี่น้องเนาะ อ่าราคุมราคาก็มีสองแสนกว่าและก็ อ่าหกแสนกว่าพี่น้องเอ้ย อีกรุ่นหนึ่งก็มีอ่าสองล้านกว่าล้านกว่าก็มีเนาะอิงตามรุ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางสนวนก็เอาตัวถึกถึกที่สุดหั้นละเนาะถ้าว่าแพงเกินเฮาก็คือว่าแหละเงินคำกำแก้วเฮาสิบ่ถึงพ่อพี่น้องเอ้ย โดยอันนี้ก็ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่ช่วยสู้อุปถัมภ์เข้ามาก็คือทางสนวนก็หยุดๆหย่อนๆประมาณนี้ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สิบ่ได้ง่ายเนาะ โดยอ่ะ อ่ะก็บ่เว้าหลายยายห่างพี่พี่น้องเอ้ย ก็ไปเบิ่งทาง อ่ารถเพิ่นสิมาส่งเนาะโดยรอเพิ่นจักพักหนึ่ง เพิ่นว่าอ่าออกมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยทางสนวนก็สิอยู่ท่า อยู่เฮือนนี่ล่ะเนาะโดย อ่ะพี่น้องเอ้ย ก็ต้นตะกบนะพออยู่พอเช้าก็อยู่ต้นตะกบหรือว่าเงาต้นตะกบนะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะตอนนี้ก็ทางอ้ายก็ กำลังก่อพี่น้องเอ้ยก่อให้น้องเนาะ ถ้าว่าจ้างเขาก็คือว่าเนี่ยก็สิหนักอยู่พี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเพิ่นก็ต่างซอยน้องแน่เนาะถ้ามีเงินมีคำก็ยื่นให้เพิ่นใช้ พอได้ใช้ได้ซอยเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย อ่ะตอนนี้ก็ก่อเนาะ แต่ว่าเทคานยังเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังอันน่ะมัดเนาะ โครงห้างเพิ่นก็เฮ็ดคนเดียว เวลาเพิ่นมีเวียกเพิ่นก็ไปเวียกเพิ่น เนาะ มัดเด็กมัดลาก็เรียบร้อยเนาะทางนี้ พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็บรรยากาศใครแน่พี่น้องเอ้ย ผู้ป้าหมากยมพี่น้องเอ้ย ส้มเนาะหมากยมลกขนาดโพ อืม เต็ม แล้วก็สุก หล่นน้ำก็มีพี่น้องเอ้ย เนาะ นะนี่คือหลังทางหลังเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะหมูก็ย้ายคอกแล้วมันนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ตัวผู้เนาะเพิ่นอยู่คนเดียวตัวเดียวบาท ส่วนตัวแม่ก็อยู่ทางนี้เนาะ อ้ายก็แล้วก็ให้เพิ่นอยู่ทางนี้แยกเพราะว่าอ้ายบายัน เพิ่นม่านนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ ฮ้อนนะพี่น้องเอ้ยเละช่องเพิ่นเนาะ อ่ารอทางรถเพิ่นมาส่ง แต่ก็อ่าบกพร่องไปหลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเนาะ ทาง สร้างเพิ่นก็อยากเอาแพงเนาะสร้างเพิ่นก็เฮาก็ได้ แบบว่าหยุดๆหย่อนๆนั่นล่ะเนาะก็เลยบ่ให้คำตอบเพิ่นได้อ้ายเพิ่นก็ คือว่าหั้นแหละคิดดูโตน้องก็เลย บ่มีเวียกอ่าสิเฮ็ดให้ว่าซั่นเนาะก็เลยว่าเอาให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ส่วนที่ประตูที่ทางสนวนซื้อเนาะ อ่าด้านหลังหนึ่งปล่องแต่ว่า อ่าประตูห้องน้ำยังบ่ได้ทุบเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทางสนวนก็สิจ้างเพิ่นทุบอยู่เนาะทุบให้เนาะ นี่แหละเพิ่นพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ทุบเนาะ ว่าทางสนวนสิใส่ประตูวงเยี่ยม ตัวนี้แหละสิใส่ช่องลมและก็อ่าลูกแก้วลูกแก้วเนาะ อันนี้ก็ประตูเพื่อน โอ้ยสดชมเพื่อนพี่น้องบ่ว่า ตัวใดเนาะ นี่ก็แตกเพื่อนพี่น้องเอ้ยโห แตกตั้งแต่เทิงโอ้ป้าลงมาสุดเด้งเลย หัวเสา คือว่าแหละบ่มาตรฐานเนาะแต่ส่วนตัวนี้ก็ทางสนวนจะทุบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทุบให้รวมมาเฮือนครัวเนาะ ก็ใส่ประตูใหญ่ตัวนี้เนาะ ส่วนนี้ทางสนวนสิใช้ประตูเมืองเยี่ยม ส่วนทางนี้สิใช้ประตูใหญ่ อ่ะส่วนทางนี้ก็สิใช้ประตูเมืองเยี่ยมพ่อพี่น้องเนาะ อ่ะ สั่งมาแค่สองบง แต่ว่าบงเก่าก็สี อ่ารัดแตงเอาตัวนี้พ่อพี่น้องเอ้ยอ่าทุบเอาตัวนี้เนาะ ทุบเอาปองตัวนี้ ลองเบิ่งเนาะถ้าบ่ได้ก็ถ้ามันย่วยมัน เพพังก็สิได้ซื้อใหม่พ่อพี่น้องเอ้ย อ่าจังไดก็รอทางรถเพิ่นมาจักพักหนึ่งเนาะ ยังบ่เห็นพ่อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเจ้าของรถอ่าที่มาส่งประตู กายเฮือนทางสนวนไปเนาะโหกายโคกพี่น้องเอ้ย อ่ะกลับมาแล้วเนาะ เพิ่นบ่ฮู้เนาะมาครั้งแรก อืม เข้ามาเลย อ่ะจิถอยก้นรถบ่เข้ามาในวันนี้ไหน อ๋อเพิ่นจิถอยเนาะ อ่าเป็นรถกระบะ เดี๋ยวพุ่นเด้อเดี๋ยวไปผู้ <laughs> ขอยย่านเจ้าอันตกขี้ดินแห่ผู้เลี้ยวไปผู้
เอาลงใช่เลยนี่
พี่อะไรลงพี่
ดู
กายบ่
ไปอีกมาอีกก่อนบ่บ่บ่
<laughs> เลิศหน้าก่อนบอกแล้วอย่าเราขึ้นดินแห่เลย
มา เอาพี่เด้อ มามาถอยมา
นี่ใบนี้ก็ได้นี่นี่นี่เสียนี่ ขี่ดินแห่แล้วเนาะ
ไปใช้
ค่อยก็คิดว่าเจ้าอันซุมเจ้าขี่รถฮุนไดฮะ
ไปหมดเลยก็
นี่เอาใบตรงนี้ใบตรง
ไปมา มามามา เดี๋ยวลงนี่เลยนี่
พอแล้วพอแล้วยันเราเดียวอย่างเงี้ย
พอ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 
<laughs> ให้เอามางามอยู่ที่ข่อยสั่งฮะเพิ่มฮะ
ก็ยังขนาดไหนคือกันนั่นแหละคล้ายๆกัน
อ่า บ่
มีแต่ตัวงามๆตัวขี้ลายนะบ่มี
ไปนี่เนาะ
แม่แม่เอาไว้เอาไว้นี่ก็ได้เพราะว่ายังสีอันนั้นอยู่มันง่ายซุมเจ้า
ว้าวเบิ่ง เอ้โอ้เชือกขาดแล้วบ่นะฮะ
นี่แหละ
เอาไว้นี่
เอาตัวนี้ออกก่อนก็ได้นี่ อ่ะลง ลงเลย
อ่าแล้วแล้วแล้ว โอเค เพิ่มเท่าไรก็ สี่แสนบ่ <laughs> เพิ่มสี่แสนสี่สิบ ขอบใจขอบใจเสียงกัน พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยเนาะ เพิ่นมาส่งถึงที่เลยเนาะก็คือสั่งเพิ่นแล้วก็ คือว่าแหละเพิ่นก็บ่ได้แบบมาด่วนเนาะเพิ่นก็ อ่าว่าเป็นรอบบ่ายเด้อว่าซั่นเนาะก็ทางสนวนก็คาเวียกแหน่มื้อนี้ก็ไปเวียกเนาะไปเวียกก็บ่ได้ อ่า บ่ได้มาแต่เว้นพี่น้องเอ้ย แต่ทีนี้ก็มาก็เลยโทรบอกเพิ่นว่ามาแล้วเนาะ เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าทางสนวนก็ลืมสั่งประตูตัวนี้เนาะ เพราะว่า ลืมพ่อพี่น้องเอ้ย ไปเว้ากันคุยกันเอามอมกะพาไปเวียกเนาะ แบบว่าลงๆลืมๆหั่นล่ะ อ่ะเรียบร้อยเนาะทางเพิ่นก็ได้ กลับบ้านแล้วล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยบ้านนี่พอ ทางสนวนก็โอ้ <laughs> ไปลงดินแห่แล้วบ้าน อ่ะ อ่ะเนาะ เรียบร้อยบาทนี่ ก็ใครนี่แล้วล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยบาทนี่ สั่งมาเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าหาเลือกสุดพี่น้องเอ้ยก็บ่อยากงามเนาะสมราคุมราคาแหละก็สิแตกแล้ว เนาะ สิแตกพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ แต่ดีอยู่เทิงหัวเนาะ เทิงหัวนี่อยากแตกพี่น้องเอ้ย โดยเนาะอ่ะ ก็สิประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ยก็ เอาไว้หั่นแล้วก็ทางอ้ายก็สิได้เก็บแล้วก็แล้วก็ขึ้นสบายเนาะอีกบ่โดนบ่นานรออีกจัก อ่าพักหนึงเนาะทางอ้ายก็บ่อยู่มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังอีกพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังต่อเนื่องเนาะ โดยอาจังใดก็ทางสนองก็สิได้ อ่า ขอจบคลิปก่อนบัดนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อเบิดสุขสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ทางสนวนพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเนาะเพิ่นก็จนว่ากายเฮือนทาสนวนเข้าไปในบ้านพี่น้องเอ้ยก็เลยเห็นสนวนก็คิดว่ารถนี่คือสีหนักๆเนาะก็เลยมองไปอ่าท้ายรถด้วยว่าก้นรถ ก็เห็นบานประตูเนาะก็คิดว่ามาส่งสนวนแน่นอนจักหน่อยอ่าจักพักหนึ่งเพิ่นก็โทรมาหาทางสนวนว่า อ่าอยู่ไสเฮือนเจ้าว่าซั่นเนาะทางสนวนก็เลยบอกเพิ่นว่ากายแล้วว่าซั่นตีกลับมาเด้อว่าซั่นเนาะแล้วเพิ่นก็ ขี่อ่าเลยกลับมาพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะได้มาส่งเรียบร้อยแล้วเนาะก็เพิ่มเติมเพิ่นก็คือเงินอ่าบ่พอพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เลยให้เพิ่นมาเอาอยู่เฮือนเนาะโดยแต่ก็ลืมแน่ทางสนองก็ลืมที่ว่าอ่า ใบประตูป่องเยี่ยมเนาะทางสนองก็บ่ได้สั่งสองใบเพื่อพี่น้องเอ้ยสั่งแค่อ่าสี่ใบเนาะแท้มันเป็นอ่าหกใบเพื่อพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะอันนี้ก็ถือว่าได้ครบมาเรียบร้อยแล้วเนาะโดย อ่ะจังไดก่อนอื่นเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณไปทางผู้หลักผู้ใหญ่เด้อที่ว่าช่วยเหลือทางสาวนวลเข้ามาขอให้ อยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเนาะ สาธุพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะดีใจทางเสนอก็ได้ขั้นตอนอ่าหนึ่งเดียวเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ยังเหลือแค่อ่าสาบ ก็บ่ฮู้ว่าทางสามเพิ่นสิกะสิเอาเท่าไรเนาะพี่น้องเนาะ แต่รอพังไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อ่าสถานการณ์เนาะอ่าตามเงินตามงบเฮาแหละเนาะถ้าบ่มีเงินก็สิได้ยุติก่อนพี่น้องเอ้ย ค่อยเฮ็ดค่อยไปไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็โอ้ยถ้าบ่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาถ้าสนวนก็จนปัญญาเช่นกันพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าสนวนหามาก็พอแต่ได้ใช้ได้จ่ายในครอบครัวเนาะก็บ่พอสิได้เก็บได้ซื้อของใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่าคือว่าแหละเนาะหาเงินหาคำช่วงนี้มันก็ยากพ่อพี่น้องเนาะ หาเงินยากแต่ว่าใช้จ่ายหลายพ่อพี่น้องเอ้ยโดย อ่ะจังไรบ่ว่าอะไรอย่าห่างเนาะทางสนวนก็สิได้ขอจบคลิปเด้อพ่อพี่น้องเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อเบิดสุขสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางสาวนวลพอมีกำลังใจ สู่ต่อพ่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งคลิปสาวนวลแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเนาะโดยอาจจากในคลิปนี้ไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี